มา
มาม่าไม่ได้ครับเณร มาม่าฉันไม่ได้
มา อยากกินมาม่า
ไหนเณร อยู่มากี่วันแล้วครับ
เจ็ด
เป็นยังไงมั่ง7 วัน
ใหญ่
ฮะ
เยอะกว่าเจ็ด
และเณรเป็นยังไงมั่งครับ7 วันรู้สึกยังไงมั่ง
โอ้ยอยากกลับบ้านแล้ว
หรอปฏิบัติดีไหมครับ
ดีครับ
แล้วโดนพระอาจารย์ทำโทษไหมครับ
โดนเป็นบางครั้ง
<laughs> โดนยังไงอิติปิโส
ใช่แล้วฮะ
อิติปิโสกี่จบครับ
108แต่ถ้ามีพระอาจารย์ปูจีนมาประมาณ300จบ
โอ้ครูจีนเลย
บอกเมื่อคืนนะ
แถว องคุลิมาล แถวพระศรีวลีครับ ใจเย็นๆครับค่อยๆเดิน แถวสุดท้าย
ตั้งใจ
ถวาย
ถวาย
เก่งๆนะ เป็นคนดี ออกอนุโมทนาบัตรในนามของ
สามเณรเลยครับ
ที่เรา ได้ไหม
อ๋อ
แนะนำตั้งใจยังไงก็ผ่าน นะรับพร ขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่านเราเทวดาทั้งปวง ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวง ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวง ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวงขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อ
สา
โชคดี
ธุ
ครับ